สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช้าเช้าพบกับน้องแมวค่ะ อยู่บ้านพักครูค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือทองสี่พันค่ะ ทองสี่พันครับ ทองสี่พันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วิ่งไล่กันพี่น้อง ตามไปดูค่ะ เอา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 ใครเล่นอยู่แถวเนี้ยน้องเสือเหรอ น้องเสือเล่นกับใครลูก เล่นกับใครบอกแม่ที่เล่นกับใคร เล่นกับพี่ดำเหรอ อุ้ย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 ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย แอบอยู่ตรงเนี้ย แอบอยู่ตรงเนี้ย ไหนดูสิ ไหนดูสิ ใคร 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 เจ้าดำ เจ้าทองดำค่ะพี่น้อง ดูดู แอบอยู่ตรงนี้ ทำอะไรครับ วาย ทำอะไร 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 ทำอะไรครับ เล่นผ้าเหรอ เอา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  เอา หยอกคุ้มพันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ นี่จะเป็นทองดำ ทองดำครับ อุ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยค่ะ ทองดำครับ ทองดำครับ ทำอะไรครับ ทองดำลูกแม่ทำอะไรครับ ดูตา ดูตา โอ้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  ดื้อขนาดนี้พี่น้อง อ้าว กระโดดจับเกาะแม่ได้ไง ใครเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ใครเนี่ยว้ายหน้าตาน่ารักจังเลย เสือทองลูกแม่ หนูมาแอบใครลูกอยู่ตรงนั้นหนูมาแอบใคร แอบใครบอกแม่ที่แอบใคร สวัสดีครับผม ผมชื่อเสือทองครับ ผมชื่อเสือทองครับ ผมมาแอบใครครับ ผมชื่อเสือทองครับ อืม น่ารักจังเลย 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 ผมชื่อเสือทองครับผม โอ้ยน่ารักครับพี่น้อง เบิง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  น่ารักที่สุดเลยค่ะ เสือทอง น้องใครลูก น้องทองดำ น้องหมีทอง เอาน้องทองดำกับน้องใคร น้องทองกราวนะลูกเนาะ น้องทองกราว น้องทองสี่พัน ผมชื่อเสือทองครับ ตอนเช้าๆนี่สดชื่นมากเลยค่ะน้องแมว วิ่งเล่นหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ใครหน้าอยู่ในเนี้ยมีไหม จ๊ะเอ เสือทองนี่ให้ถ่ายวิดีโอดีดีค่ะพี่น้องเนี่ย ให้ความร่วมมือแม่ดีมากเลยค่ะ เอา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 ไปไหนไปไหนไปไหน เอายืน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 ดูสิจะรอไหม ตามไปดูคนอื่น อ้าวนอนลงค่ะ นอนลงค่ะ จับตัวได้แล้ว จับตัวได้แล้วนี่เนี่ย ที่ร้องที่ร้องปลุกแม่ตอนเช้าเช้าอ่ะ อันนี้คือทองสี่พันค่ะ เอาทองกวาวทองกวาว ทองกวาว ทองกวาวลูกแม่ ทองกวาวลูกแม่ อันนี้เจ้าทองกวาวค่ะพี่น้อง ทองกวาว ทองกวาวครับ ทองกวาวครับ ตัวโตมากเลยค่ะ ทองดำ ทองดำครับทำอะไรทำอะไร อุ๊ยแอบไข่อ๋อม ชอบเล่นอยู่แถวนี้ ชอบเล่นหยอก เอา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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรทองสี่พัน ทองสี่พันทำอะไรลูก นี่แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง